ถ้าเราจะส่งรูปจากในแกลเลอรี่ของเราไปยัง Macintosh นั้นเราต้องทำยังไงนะครับ ให้เราเข้าไปเลือกรูปที่เราต้องการจะส่งเลือกไปเลยครับ แต่ว่ามันมีข้อกำหนดว่าวันหนึ่งเราส่งได้ไม่เกิน 10 กิกะไบต์นะครับ จากนั้นไปที่แชร์ครับ เลือก Quick Share QR Code คัดลอกนะครับ เรียบร้อยแล้วไปที่ Google Chrome นะครับ กด Go เลยครับ เขาก็จะขึ้นมาให้ว่ารูปที่เราต้องการส่งไปยัง Google นั้นนะมีกี่รูป และไปที่จุด 3 จุดครับ เลือกคำสั่งแชร์นะครับ ผมจะเลือกส่งไปที่อุปกรณ์ เลือก macintosh นะครับ เมื่อเราเลือก macintosh เสร็จเนี่ย เห็นไหมครับที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราจะปรากฏคำว่า Open New Tab ขึ้นมาให้เรากดครับ เพียงแค่นี้ครับ คลิปวิดีโอที่เราหรือรูปภาพที่เราเลือกจากแกลเลอรี่ในมือถือของ Samsung ก็จะไปขึ้นบนหน้า Google Chrome ในคอมพิวเตอร์ของเรา เท่านี้เราก็ดาวน์โหลดออกมาใช้งานได้เลยครับ
กด save กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ